รีวิวเครื่องเล่นเทปแล้วก็วิทยุนะครับแบบพกพานะครับ ตัวนี้จะเป็น No Name นะครับแต่ใช้งานได้ปกติเต็มระบบนะครับมี สายเหน็บเอวใช้ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ ใช้งานได้ทั้งวิทยุและเทปนะครับเป็นระบบ Stereo ลำโพง2ตัวนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะฮะ ฟังก์ชันก็จะมีวิทยุก็คือ Radio คือตัว R นะครับ แล้วก็เทปก็ตัว T นะครับเวลาใช้เปิดวิทยุก็เลื่อนมาด้านขวานะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือปิดเสียงสุดไม่ได้นะเสียงสุดจะยังมีเสียงออกอยู่ประมาณนี้เบาๆนะฮะ เสียงออกเบาๆไม่ได้ออกเยอะนะครับเดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุก่อนนะครับกดตรงนี้จะเป็น AM นะครับจูนคลื่นเป็นจูน manual นะครับแต่ว่าหน้าปัดจะเป็นดิจิตอลนะครับ อันนี้ AM นะครับ
นะคะ อ่ะยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเรา
มีลำโพง
ต้อง
เป็นระบบ Stereo สองข้างแล้วก็มีช่องไมค์ตรงนี้
ติดตามกันต่อไป นะคะ
ตัวนี้ตั้งนาฬิกาปลุกได้ด้วยนะครับ
อ่ะ ล่าสุดเห็น
นะ
ว่า นะคะ อ๋อนี่มี
ตั้ง alarm set
ข่าวมาอีกนะคะบอกว่า
clock ได้นะครับ นาฬิกาจะตั้งประมาณนี้ตรงนี้นะฮะจะตั้งปลุกนะครับ
รถเมล์พลังงานไฟฟ้าชนรถเพื่อนร่วมทางพังยับเลยค่ะนี่มา
กดมา FM ก็จะเป็น FM นะครับ FM รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับถึง 108.7 เมกะเฮิรตซ์เลยนะครับ คลื่นบ้านเราเลยนะครับ
สมาธิเดินจงกรม ทำให้ได้ทุกวัน
เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะตัวนี้ auto reverse ด้วยนะครับลืมบอกไปกับม้วนอัตโนมัติม้วนหมดนะครับ
ถ้าทำไม่
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปให้ดูนะครับ กด play บวก record นะฮะ
โดยไม่ต้องรักษาไว้
หูฟังก็เสียบออกเป็นรูป Stereo ทุกอย่างนะครับ ตัวเครื่องก็มีรอยบ้างมีบุบบ้างนิดหน่อยสินค้ามือสองก็จะมามีช่องเสียบไฟ DC ด้วยนะครับ3โวลต์นะฮะ ถ้าจะฟังเทปก็กดมาที่ตัว T ด้านบนนะครับ แล้วก็ขวาก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะครับตัวนี้นะฮะ
ทดสอบ1 2 3 4 โดยไม่ต้องรักษาไว้
นี่ครับที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
หลวงพ่อทำได้แค่แต่เป็นโยม จิตที่เป็นผู้รู้
ได้ปกตินะครับ auto reverse นะครับกับม้วนอัตโนมัติม้วนหมดไม่ต้องกลับ ด้วยมือเลยนะฮะใส่ม้วนแล้วก็ฟังยาวๆได้เลยนะไม่ต้องมากลับนะครับเดี๋ยวจะสอบฟังระบบเทปนะระบบ auto reverse เดี๋ยวจะทำ test ให้ดูท้ายคลิปนะครับ จะ reverse ด้วยมือก็กดตรงนี้นะฮะ อันนี้ detect ด้วยมือนะครับ เวลาตั้งให้มันกลับอัตโนมัติถ้าตั้งตรงนี้จะกลับรอบหนึ่งนะครับจะกลับ A มา B รอบเดียว แต่เลื่อนมาด้านซ้ายนี่จะกลับตลอดเวลานะครับเป็นวงกลมเลยนะครับกลับ A B A B หมุนวนอยู่งั้นแหละฮะนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะฮะ เนี่ยลดเสียงสุดๆแล้วก็จะเสียงออกเบาๆนะนี่พอคนรับได้นะครับ
行きたいふるさとへ幼い日の
เครื่องเป็นสีทองนะครับ ทองออก เฉดสีเป็น พาสเทลนะฮะ ทองพาสเทล ออกชมพูนิดหน่อยนะฮะ
瞳閉じれば眩しい。
เดี๋ยวผมทดสอบระบบ reverse ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวทดสอบโดยการเปิดฝาให้ดูเลยนะครับเล่นแบบเปิดฝา กด play นะครับ เวลาม้วนหมดเห็นไหมกลับม้วนอัตโนมัตินะฮะ กลับด้วยมือก็ตรงนี้นะฮะม้วนหมดจะกลับอัตโนมัตินะครับ ปึ๊บ กลับมาอีกฝั่งหนึ่งอัตโนมัติเลยนะฮะใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ